สิทธิหน้าที่ที่แสนดีใจนี่ครั้งแรกใช่ไหมจะได้ไปเลือกตั้ง ไว้ใจเอ้ยดีใจจัง ดีใจโอ้ยดีใจจังเราจะได้เลือกตั้งผู้แทนท้องถิ่นกันแล้วนะเราจะไปเลือกตั้งผู้แทนท้องถิ่นแล้วนะ บ้านเมืองรุ่งเรืองร่มเย็น เราจะได้เห็น
สวัสดีครับผมพันจ่าโทประมวลสุขพอรองปลัดเทศบาล ในฐานะ หัวหน้าศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งขอประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งดังนี้ครับ ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการดำรงตำแหน่งครบวาระในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลโพงาม ได้ประกาศจัดตั้งศูนย์ประสานงานการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตำบลโพงาม ขึ้นณห้องประชุมเทศบาลตำบลโพงามชั้นสองอาคารสำนักงานเลขที่หนึ่งสามเก้าหมู่สิบตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อประสานงานและจัดการเลือกตั้ง ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์ยุติธรรม จึงประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันครับ
สวัสดีครับ กับผมนายอุษาคนหลักตำแหน่งนิติกรสังกัดเทศบาลตำบลโพงาม คณะทำงานศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลโพงามครับ ในส่วนนี้ก็จะกล่าวถึงคุณสมบัตินะครับของผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับมีดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งครับ มีสัญชาติไทยโดยการเกิดครับในส่วนนี้ต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับกฎหมายสงวนไว้ว่าผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนี่ย ต้องเป็นคนไทยโดยการเกิดเท่านั้นนะครับ ข้อสองครับ ผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นต้องมีอายุ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี นับถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง ครับ สำหรับ ผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้บริหารท้องถิ่น ให้มีอายุตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดไว้ ในส่วนนี้ก็จะนำไปสู่ พระราชบัญญัติเทศบาลพศสองสี่เก้าหกนะครับที่กำหนดไว้ว่า ผู้มีสิทธิ์สมัคร รับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปี นับถึงวันเลือกตั้งครับผม ข้อสามครับ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สมัครรับเลือกตั้ง ในวันสมัครรับเลือกตั้ง เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปี นับถึงวันรับสมัครเลือกตั้งครับผม ข้อสี่ครับ คุณสมบัติอื่นที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดไว้ ในส่วนของเทศบาลเราก็ เป็นพระราชบัญญัติ เทศบาลพศสองสี่เก้าหกนะครับที่กำหนดให้นายกเทศมนตรีเนี่ย ต้องมีวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่าหรือเคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น สมาชิกรัฐสภามาก่อนนะครับ ครับสำหรับคุณสมบัติก็จะมีหลักๆประมาณ หนึ่งถึงสี่ ข้อนี้และในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ กฎหมายที่กำหนดลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครทั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิก สภาเทศบาลสำหรับลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโพงามและนายกเทศมนตรีนะครับ ข้อหนึ่งครับไม่เป็นผู้ติดยาเสพติดให้โทษครับในส่วนนี้สำคัญนะครับตอนที่ท่านไป ขอใบรับรองแพทย์เนี่ยเพื่อเป็นหลักฐานในการสมัครขอให้ตรวจสอบเอกสารให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับว่าในเอกสารใบรับรองแพทย์นั้นได้ระบุเกี่ยวกับการติดยาเสพติดไว้ละเอียดถี่ถ้วนหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้เพื่อประโยชน์ในการสมัครของท่านครับผมข้อสองครับไม่เป็นบุคคลล้มละลายหรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริตนะครับอันนี้ก็คือในระหว่างสมัครนั้นต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับและคำว่าเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริตหมายความว่าเคยเป็นบุคคลล้มละลายแล้วช่วงที่ล้มละลายนั้นน่ะเป็นบุคคลล้มละลายทุจริตด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะต้องห้ามในข้อที่สองนะครับข้อที่สามครับเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการสิ่งพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆนะครับอันนี้ก็คือป้องกันการมีส่วนได้เสียได้เปรียบผู้สมัครท่านอื่นนะครับเพราะเรามีสื่อในมือนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะต้องห้ามอีกอันหนึ่งข้อสี่ครับเป็นบุคคลมีลักษณะต้องห้ามที่ไม่ให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเช่นเป็นนักพจน์นักบวชพระภิกษุสามเณรนะครับอยู่ในระหว่างเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งต้องคุมขังอยู่ในคดีอาญานะครับอันนี้คือคร่าวๆเนาะของข้อนี้ต่อไปนะครับข้อห้าอยู่ระหว่างระงับการใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราวหรือถูกเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งอันนี้ก็จะมีการตรวจสอบกันนะครับแต่ส่วนของตัวเรานั้นย่อมทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเราถูกเพิกถอนสิทธิ์หรือไม่ อันนี้ก็ขอให้ตรวจสอบคุณสมบัติกันให้เรียบร้อยนะครับผมข้อหกนะครับต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาลอันนี้ก็หมายถึงพวกที่อยู่ในเรือนจำอะฮะอันนี้ก็มาสมัครไม่ได้เนาะข้อเจ็ดครับเคยได้รับโทษจำคุกโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปีนับถึงวันเลือกตั้งเว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษอันนี้ก็จะยกเว้นให้นะครับสำหรับความผิดประมาทกับลหุโทษซึ่งหมายความถึงเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆและเป็นความผิดที่ไม่ได้กระทำโดยเจตนาอันนี้กฎหมายยกเว้นให้ข้อแปดนะครับเคยถูกสั่งให้พ้นจากราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเพราะทุจริตต่อหน้าที่หรือถือว่ากระทำการทุจริตหรือประพฤติมิชอบในวงราชการอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับข้อเก้าเคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอันถึงที่สุดให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะร่ำรวยผิดปกติหรือเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกเพราะกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตอันนี้ก็ชัดเจนนะครับข้อสิบครับเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือ ต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมหรือกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐหรือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์สินที่กระทำโดยทุจริต ตามประมวลกฎหมายอาญาความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดให้โทษผิดฐานเป็นผู้ผลิต นำเข้าส่งออกหรือผู้ค้ากฎหมายว่าด้วยการพนันในความผิดฐานเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนักกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์หรือกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินในความผิดฐานฟอกเงินข้อสิบเอ็ดเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่า กระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกตั้งครับอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ สิบสองเป็นข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำอันนี้คือถ้าเกิดบุคคลที่เป็นข้าราชการเนี่ยก็ต้องลาออกมาก่อนนะครับสิบสามเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับอันนี้ก็เป็นอยู่ก็มาสมัครไม่ได้ครับต้องพ้นจากตำแหน่งมาเสียก่อนนะฮะ สิบสี่เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจ หรือราชการส่วนท้องถิ่นหรือเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐนะครับสิบห้าเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระนะครับข้อสิบหกครับ อยู่ในระหว่างต้องห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ข้อ สิบเจ็ด เคยพ้นจากตำแหน่งเพราะศาลฎีกาหรือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาว่าเป็นผู้ประพฤติมีพฤติการร่ำรวยผิดปกติหรือกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายหรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ข้อ สิบแปด นะครับต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ไม่ว่าจะได้รับโทษหรือไม่โดยได้พ้นโทษหรือต้องคำพิพากษามายังไม่ถึงห้าปีนับถึงวันเลือกตั้งแล้วแต่กรณี ข้อ สิบเก้า เคยถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยหรือกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นแล้วแต่กรณีมายังไม่ถึงห้าปีนับถึงวันเลือกตั้ง ข้อ ยี่สิบ อยู่ในระหว่างถูกจำกัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตามมาตรา สี่สิบสอง หรือตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ข้อ ยี่สิบเอ็ด เคยถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งและยังไม่พ้นห้าปีนับแต่วันที่พ้นจากการถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งจนถึงวันเลือกตั้ง ข้อ ยี่สิบสอง เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น ข้อ ยี่สิบสาม เคยพ้นจากตำแหน่งใดๆในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะเหตุมีส่วนได้เสียไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมในสัญญาหรือกิจการที่กระทำหรือจะกระทำหรือให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นหรือมีส่วนได้เสียไม่ว่าโดยทางตรงทางอ้อมในสัญญาหรือกิจการที่กระทำหรือจะกระทำกับหรือแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นโดยมีพฤติการแสดงให้เห็นว่าเป็นการต่างตอบแทนหรือเอื้อประโยชน์ส่วนตนระหว่างกันและยังไม่พ้นห้าปีนับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งจนถึงวันเลือกตั้ง ข้อ ยี่สิบสี่ เคยถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งใดๆในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบทางราชการหรือมติคณะรัฐมนตรีอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ทางราชการอย่างร้ายแรงและยังไม่พ้นห้าปีนับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งจนถึงวันเลือกตั้งข้อ ยี่สิบห้า เคยถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งใดๆในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะทอดทิ้งหรือละเลยไม่ปฏิบัติการตามหน้าที่และอำนาจหรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยหน้าที่และอำนาจหรือประพฤติฝ่าฝืน ต่อความสงบเรียบร้อย หรือสวัสดิภาพของประชาชนหรือมีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสียแก่ศักดิ์ศรีแห่งตำแหน่งหรือแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือแก่ราชการและยังไม่พ้นห้าปีนับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งจนถึงวันเลือกตั้งข้อ ยี่สิบหก ครับลักษณะอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด
สวัสดีครับ ผม จ่าสิบเอกสุริยารัตน์วิเศษฤทธิ์หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลโพงามในฐานะผู้ช่วยหัวหน้าศูนย์ประสานการเลือกตั้ง ประจำเทศบาลตำบลโพงามมีความห่วงใยสำหรับผู้ที่จะ มาสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโพงามและนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพงามในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ทุกท่านตรวจสอบคุณสมบัติให้เป็นไปตามที่กกต.ผอ.ประจำหน่วยเลือกตั้งเทศบาลตำบลโพงามกำหนดขึ้นให้เป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมายเน้นย้ำ ด้วยความห่วงใย จาก หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลโพงาม ขอบคุณครับ
สิทธิหน้าที่ที่แสนดีใจนี่ครั้งแรกใช่ไหมจะได้ไปเลือกตั้ง ไว้ใจเอ้ยดีใจจัง ดีใจโอ้ยดีใจจังเราจะได้เลือกตั้งผู้แทนท้องถิ่นกันแล้วนะเราจะไปเลือกตั้งผู้แทนท้องถิ่นแล้วนะ บ้านเมืองรุ่งเรืองร่มเย็น เราจะได้